รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 รู้เท่าทันข้อมูล ข่าวสาร และเหตุการณ์ เรื่องประโยชน์จากการติดตามข้อมูล ข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆ ประโยชน์จากการติดตามข้อมูล ข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆ 1. ทำให้เราทราบถึงความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เช่น ข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหันข่าวการแพร่ระบาดของโรค 2. ช่วยในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง เช่น ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ทำให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องการใช้จ่ายได้ถูกต้อง 3. ทำให้ได้ข้อคิดที่ดีในการปลูกฝังเยาวชนด้านคุณธรรม จริยธรรม เช่น ตัวอย่างบุคคลที่กระทำประโยชน์ให้แก่สังคม การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การทำความดี ซึ่งจะส่งผลต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข 4. ทำให้มีความรอบรู้ในสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านต่างๆ รอบโลก เช่น ด้านวัฒนธรรมแหล่งอารยธรรมของดินแดนต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนามวลมนุษยชาติ การเรียนรู้ความแตกต่างทางวัฒนธรรมของดินแดนดังกล่าว จะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน 5. ทำให้ทราบความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของโลก และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น การส่งดาวเทียมสำรวจสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทรัพยากร การจัดทำงานวิจัยชิ้นใหม่ทางการแพทย์ การค้นพบแหล่งพลังงานใหม่